สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่เมือง Lovely Sakura นะคะ เนื่องจากวันนี้เหล่า buddy ของพี่แตงกวาเนี่ยน่าจะไม่สะดวกกัน พี่ก็เลยแวะมาแบบสั้นๆ มาดูกันค่ะว่าสาวๆคลาสสามทับหนึ่งที่สวนสนุกเขาคุยอะไรกัน บอกก่อนนะคะว่าแต่ละครั้งที่เข้าเกมมาจะคุยไม่เหมือนกัน อย่างเช่นอันนี้ Do you wanna have cakes after school?
<laughs> อยากหม่ำเค้กหลังเลิกเรียนไหม
Absolutely แหม แน่นอนสิ งั้นเดี๋ยวเรามาดูอีกรอบค่ะ ว่าถ้าเข้าเกมใหม่เนี่ย เขาจะคุยอะไร Did you read a book of Socrates?
เธออ่านหนังสือของโซกราตีสไหม
I think ignorance is sin. <laughs> ฉันคิดว่าความไม่รู้เนี่ยเป็นบาป สำหรับโซกราตีสที่สาวๆพูดถึงเนี่ยเป็นนักปราชญ์ของกรีกโบราณค่ะ ใครสนใจก็สามารถไปหาข้อมูลเพิ่มเติมได้ เรียกได้ว่าโดดเรียนมาเดินคุยกันชิลเลย ใครพอมีเวลาก็เข้าออกเกมดูนะคะ ว่าสาวๆเนี่ยคุยอะไรกันอีก วันนี้เป็นการลงให้ช่องไม่เงียบค่ะ เพราะความจริงพี่ก็ไม่ว่าง อย่าลืม support ให้กันด้วยการกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามและกระดิ่งช่อง แล้วเจอกันนะคะ บ๊ายบาย